ในวันนี้เราได้มีการพัฒนามาตามลำดับนะครับ จากอดีตจนถึงปัจจุบันก็เป็น1ใน12ของนโยบายเร่งด่วน ที่ทุกหน่วยงานจะต้องเข้ามาร่วมรับการรักษาบำบัดฟื้นฟู แล้วก็เปิดช่องสามารถ นำยาเสพติด วันที่ 9 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาแล้วคงจำได้ว่าผมได้มอบนโยบายไทยที่ต้องสร้างความสมดุลระหว่างการปราบปรามการป้องกันและการบำบัดรักษาได้มี
ไอซ์อีก 20 กิโลกรัม นายวิบูลย์ผู้ต้องหานะคะ รับสารภาพว่าได้รับการว่า
คุณหมอเป็นที่ เป็นคนจับหัว
ยึด ในเรื่องของรางวัล ตามแนวทางเดิมไม่เพียงพอครับที่จะเผื่อแผ่ไปสู่หน่วยงานอื่นปสยังต้องจำกัดทางกฎหมาย ดังนั้น เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนโยบายสำคัญที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้เคยมอบไว้คือการสนับสนุนเครื่อง ให้ชาวบ้านช่วยกันแจ้ง เบาะแสทุกคนมีสิทธิ์ได้รับ
การรายงานของท่านรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้ทุกคนก็ได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเคร่งครัดครับในเรื่องของผู้ต้องหาในเรื่องของขบวนการ เรื่องต่างเหล่านี้เราต้องทำลายให้หมดสิ้นทั้งหมดนะครับ
สหรัฐอเมริกา เดนมาร์ก สวีเดน ออสเตรเลียเป็นต้น ที่ได้มอบ
ดิฉันขออนุญาตนำเรียนผลการปฏิบัติตามยุทธการพิทักษ์ไทย ยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติดและการดี ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายจับและเข้าตรวจค้นบ้านพัก พร้อมกับยึดอายัดทรัพย์สินของนายสม